เขากล้องไม่มีเขินนะคะ ก็เดินเข้างานนี่ก็มั่นใจค่ะ กว่าจะเห็นเตตะวันวิหกรัตน์ในลุคนี้ได้ บอกว่าไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเตเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างเก็บตัวขี้อาย introvert แบบสุดๆค่ะ เมื่อเข้าวงการเลยต้องปรับแนวคิดขนาดใหญ่ อาศัยการออกมาพบปะผู้คนนะคะ แล้วก็มองว่าการทำงานแต่ละครั้งก็ได้พัฒนา skill ทางด้านการเข้าสังคมมากขึ้นแล้วค่ะเรื่องการวางตัวถือว่าทำได้ดีขึ้นแล้ว ส่วนอีกเรื่องที่ยังกังวลคือภาษาค่ะ เจ้าตัวเนี่ยมีผู้จัดละคร มีงานอีเวนต์ติดต่อมาตลอดเลย เพราะว่าที่ผ่านมาผลงานนี้ดังไปไกลถึงจีน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเกาหลีใต้นะคะ แต่บอกว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับเจ้าของภาษา ก็คงจะมีความมั่นใจในการรับงานอินเตอร์มากขึ้นค่ะ
ที่ต่างประเทศก็เคยมีติดต่อก็เนี่ยละแวกเนี้ยแหละครับผมก็ที่เคยแบบเหมือนแบบ ให้เราไปแบบเออลองเล่นของต่างประเทศดูแต่เรารู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยอ่ะเพราะว่ามีงานที่ไทยก็ยังแบบยังทำไม่เออยังทำไม่พอดีเวลาเลยอะไรเงี้ย
เราอยากไหมคะอยากแบบอยากไปเล่นอยากลองสัมผัส
สักวันหนึ่งก็อยากเหมือนกันนะครับก็เล่นซีรีส์ที่ต้องแบบพูดภาษาอังกฤษแต่ต้องขอไปฝึกภาษาก่อนอะไรเงี้ย
นักแสดงหนุ่มบอกนะคะว่างานหน้าจอยังต้องพัฒนาอีก แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ถนัดก็คือการแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ต่างๆ เพราะเรียนมาด้านวิทยาศาสตร์เคมี แล้วก็ชอบอ่านหนังสือหลายแนวนะคะ จนที่ผ่านมาทวิตเตอร์ของเตตะวันนี่มีคนรุ่นใหม่ติดตามเยอะมากค่ะ จากการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งเตบอกว่าอยากให้พื้นที่โซเชียลของตัวเองเนี่ยเป็นที่แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ส่งต่อแนวคิดดีๆหรือพลังบวกค่ะ